ผมติดสินบนท่านอยู่นะ เดี๋ยวผมเติมให้รถเข็นทองสวยๆเนี่ย เดี๋ยวผมเติมให้ ขอการ์ดหมายาย ขอการ์ด Dark Lord เนอะขอการ์ด Moonlight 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 หุยฮูเฮ้ย หุยฮูเฮ้ย สวัสดีครับขอต้อนรับคนเข้าสู่ ohbigz Channel นั่นเองนะฮะ แล้ววันนี้ครับผมเราอยู่กับเกม Ragnarok Mobile Classic กันอีกแล้วนั่นเองนะฮะ มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะได้ทำการอัปเกรดรถเข็นของเราเนี่ยเป็นรถเข็นทองหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเราจะมาทำการเดิมพันกับเกมว่า วันนี้ถ้าเราสุ่มการ์ดบอสแล้วได้การ์ดที่มันแบบทำให้เราใจฟูทำให้เราแบบพึงพอใจขอแค่สักใบอ่ะเดี๋ยวสัญญาเดี๋ยวผมจะเติมไอ้แพ็คนี้ให้นี่แพ็คนี้เลยทุกคนเนี่ยไอ้หน้าเนี้ยเดี๋ยวผมเหมาให้หมดเลยราคานี้น่าจะประมาณหมื่นนิดๆนะครับเดี๋ยวผมจัดให้เลยนี่รถเข็นทองเดี๋ยวอัปเกรดจากรถเข็นกระหลัวกระหลัวเนี่ยกลายเป็นรถเข็นคริสต์มาสสีทองอลามนะครับรถเข็นไฮโซหรูหราหมาเห่านะฮะเดี๋ยวอัปเกรดให้แต่เกมต้องให้การ์ดบอสดีๆผมมาก่อนเอาแล้ววะเรามาถึงจุดที่ติดสินบนเกมแล้วดิแล้วทุกคนช้าก่อนครับถ้าใครคิดจะเติมเงินเกม Ragnarok Mobile Classic เนี่ยผมมีร้านดีๆถูกๆจะมาแนะนำนั่นเองนะครับนั่นก็คือเติมเกม Richman Shop ถูกกว่าเติมเองบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกม Ragnarok M Classic ใช้แค่ ยู ไอ ดี ได้แล้ววันนี้มีเกมชั้นนำมากมายพร้อมแอดมินคุณภาพดูแลตลอดทั้งเว็บไซต์และ LINE เติมบนเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุดถึง สิบ เดือนเติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้ให้เงินคืนที่ Richman Shop โอเคก็ตามนั้นเลยนะครับช่วงนี้ผมเล่นหลายเกมเติมหลาย multiverse เนี่ยช่วงนี้ก็จะสนิทสนมกับ Richman Shop เป็นพิเศษนะครับโอ้โห <laughs> คลิปที่แล้วเนี่ยเราทำการสุ่มการ์ดบอสของตัวพระไปแล้วใช่ไหมครับใครยังไม่ได้ดูเนี่ยสามารถไปดูกันได้นะตัวพระดวงโคตรดีทุกคนบอกเลยห้ามพลาดคลิปที่แล้วเนี่ยแต่คลิปนี้ห้ามพลาดกว่าครับเพราะว่าดวงมันจะดีกว่าตัวพระผมบอกเลยนะฮะมาเดี๋ยวเรารีบไปพอนเทล่าเลยดีกว่า เฮ้ยโอเคมาเดี๋ยวเราจะทำการเซ่นไหว้นะครับผมรู้สึกนะว่าเวลาผมแบบเซ่นไหว้ราชาคิงปอรวยด้วยอาหารดีๆเนี่ยท่านก็มักจะให้สิ่งดีๆตอบแทนคืนมานะครับไอตัวพระผมเอาซีฟู้ดเคบับสี่ดาวถวายใช่ไหมครับรอบนี้เป็น fish เคบับนะครับห้าดาวไปเลยเรียกได้ว่าอาหารชนชั้นสูงนะครับอาหารกันตาย <laughs> มากินกินจับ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 อร่อยอิ่มหนำสำราญนะครับกินเสร็จแล้วก็โอเคนะท่านอิ่มแล้วก็ขอการ์ดดีๆมาให้ตัวละครหลักนะไอตัวเนี้ยเน้นอันนั้นมันแค่ part ตัวพ่วงแต่ไอตัวเนี้ยเป็นตัวแบกดันน้องๆเราจะต้องเอาตัวละครของเราเนี่ยไปช่วยเหลือผู้เล่นอื่นอีกมากมายนะครับเพราะฉะนั้นขอการ์ดดีๆการ์ดใช้งานการ์ดที่ทำให้เราเติบโตนะครับมาใช้รอบละ หนึ่งพันห้าร้อย โนแลนเราจะสุ่มได้ประมาณสิบเอ็ดรอบนะครับ ตอนนี้ใครดูมันจะถึงตรงนี้นะครับยังไงก็ฝากกดถูกใจนะครับแล้วก็ Subscribe Channel ของ ohbigz นะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยมีทั้ง stream มีทั้งคลิปลง YouTube รัวๆนะครับช่องนี้ไป ขอร้องขอการ์ดส้มการ์ดแดง การ์ดทองการ์ดที่มันทำให้ไอดีเติบโตหน่อยเอ้ย MVP การ์ด sniper ดีน้อง ไม่ มันเป็นแค่ hunter ทำอะไรได้อะโอ้โห การ์ดกายภาพ ฟื้นเลือด ลบร้อยเปอร์เซ็นต์แหมโจหัวมาก็สวยแล้ว คีบวกห้าโจมตีปกติมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากเลือด จากเลือด regen คืออะไรวะคือปวดหัวเว้ย เอาเป็นว่าลูกพี่ครับ ลูกพี่ ลูกพี่จ้องมาในตาผมนะ ผมเป็น warlock ครับลูกพี่ <laughs> ลูกพี่อาจจะสับสนนิดหน่อย ใช่ครับ เป็นนักเวทครับ ผมไม่ได้ตีกายภาพครับ เฮ้ย แต่รู้ว่ามันใช้กับสายเวทได้วะ แต่มันนั่นแหละ มันไม่มีใครใช้ไง โอ้โห แม่งเอ้ย ไปไปที่สองทุกคน ไม่รอช้า แต่ถือว่าดีแล้วนะครับ ได้การ์ด MVP มาเนี่ย ยังไงก็ถือว่าเติบโต ดีกว่าการ์ด mini boss กระปกกระปก ขอ MVP ไว้ก่อน โอ้โห โอดุก เมื่อโจมตีปกติมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ในการปล่อย Imposito Magnus นะครับ auto Magnus ว่ะ เหมือนพี่เขาจะสับสน แม่งเอ้ย ไม่มีแมกนัสไอเวนการ mini boss กระปกกระปก <laughs> โอ้โหใบที่สาม เอาดีๆ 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 การ์ดใช้งาน การ์ดใช้ปุ๊ด อุ้ย เราสุ่มไปสามใบการ์ดบอสสองอะทุกคน อ่า ใน Ragnarok พี ซี เนี่ย ไอตัวเนี้ยมันชื่อว่าฮิวิน แต่มันก็จะมีชื่อที่ผู้เล่นเนี่ย เอาไว้เรียกมันอยู่นะครับ เขาเรียกมันว่านกฮี <laughs> เนื่องจากว่ามันตีหลายช่องนะครับ เสือกตีแม่นด้วย แล้วเวลาตีเนี่ยมันดึงเสื้อผู้เล่นนะครับทำให้ผู้เล่นเนี่ยเดินต่อไม่ได้ เขาก็เลยเรียกมันว่านก <laughs> ตามนั้น ทำอะไรได้ครับเนี่ยหุย damage Jupiter Thunder กับ Lord of Vermilion กับ Thunder Storm บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ตรงสายนะครับ แต่มันไม่มีใครใช้แล้วฮัลโหล โอ้โห เวทยุคดึกดำบรรพ์เดี๋ยวต้องรอ meta มันหมุนกลับมาเป็นแบบเวทสายฟ้าก่อนเนอะอันนี้เก็บไว้ได้ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน ถือว่าราชากิงปอรวยเนี่ยทำได้ดีแล้วนะครับ สุ่มไปสามรอบการ์ดบอสสองใบหุยสงสัยมีลางจะได้อัปเกรดรถเข็นซะแล้วดิ ไปลุยต่อครับผมไม่รอช้า timing กำลังดี จริงๆ เราอยากได้การ์ดอะไรวะ ผมยังนึกไม่ออกเลยนะ แต่ขอการ์ด MVP ไว้ก่อน ละกัน ไปเลยมือขวาของฉัน Mutant Dragon นะครับ ผมจำได้ว่าผมซื้อไอ้การ์ดใบนี้มาย่อยเอาเกม เพื่อสุ่มการ์ดบอสไอ้ที่ rate up หน้าตู้ ถ้าไม่ใช่ช่วงเวลาการ์ดบอส rate up สวยๆนะ To the ดอยเลย ขายไม่ออกอะน้อง แม่งเงยไม่เป็นไร มันก็ต้องแบบมีการ์ดเกลือๆผสมผสมมาบ้างใช่ไหมครับ เออตอนนี้ผมอยากได้การ์ดหมายายนะ เนี่ยไอ้การ์ดหมายายกันสถานะผิดปกติ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเอาไปลง Oracle หน่อย ขอการ์ดหมายาย ขอการ์ด Dark Lord เนอะขอการ์ด Moonlight เอาไปขาย ถ้าได้ Moonlight นี่คือเราแบบตั้งเนื้อตั้งตัวทำของบวก สิบห้า ได้อีกชิ้นเลยนะ มา Moonlight ไอ้หนู เรามีเป้าหมายแล้วครับ Moonlight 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 ขอแค่ MVP ก่อนไม่ต้อง Moonlight ก็ได้ MVP ก่อน background สีส้ม โอ้ย senior card นะครับ ไอใบนี้ผมก็ซื้อมาย่อยเอาแกมตอนช่วง rate up การ์ดบอสเหมือนกัน โอ้โหโคตรเปรต เหมือนท่านกำลังส่งแบบ dying message บางอย่างมาบอกเรานะครับว่าอาหารหมดแล้วหรือเปล่า เหมือนเดิมนะท่าน มาวางละจบเจ็บจบเจ็บจบเจ็บกินให้อร่อย กินให้อร่อยแล้วก็ มา Dark Lord Moonlight หมายาย โอเคนะ ไปครับ เอาดีๆ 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 ขอการ์ดหมายาย ขอการ์ด Dark Lord เนอะขอการ์ด Moonlight เอาไปขาย ถ้าได้ Moonlight นี่คือเราแบบตั้งเนื้อตั้งตัวทำของบวกสิบห้าได้อีกชิ้นเลยนะ Moonlight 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 Moonlight
Hello, mother.
โอ้โห แม่งเอ้ยอีบ้า ผมสุ่มการ์ดอัดคลิปทีไรเนี่ย ได้ไอใบนี้ตลอดเลยทุกคน ยังไงครับ ยังไง โอ้ยปิดท้ายสวยๆ หน่อย โอ้ย ไอตัว Warlock อ่ะ อันนี้คือตัวพระพ่วงไง โอ้โห อันนี้ได้ใช้อยู่ ถ้าใบแรก ใบที่สองไม่ต้องมาแล้วนะ ใบที่สองไม่ต้องมาแล้วนะ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยไม่เอางี้ดิท่าน จะไม่เรียกท่านแล้วนะ มา ไปต่อ โอ้ยคันหูเลย เอาดีๆ เริ่มอุ่นๆแล้วครับ ตอนนี้อากาศเริ่มอุ่นๆแล้ว อือ Clock Tower ถ้าเป็นก่อนหน้านี้พอขายออกอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ายังขายออกอยู่หรือเปล่านะฮะ ไอ้ใบนี้ฝากสมุดได้อะไรวะ Clock Tower อุ้ยได้ Int หนึ่ง จริงๆก็ถือว่าเติบโตนะ ถ้าเป็นการ์ดที่มันสามารถฝากสมุดแล้วมันได้ Magic Attack อะ เอาจริงๆซีเนียก็ไม่แย่นะทุกคนถ้าเราสุ่มได้ คือถ้าเราไปซื้อจากตลาดเนี่ยมันไม่ได้ปลดล็อกสมุดไง แต่นี่คือเราสุ่มได้เองเราได้ Magic Attack แปดได้อยู่ทุกคนเหมือนหาเรื่องปลอบใจตัวเองอยู่อะตอนเนี้ย <laughs> มาไปต่อทุกคน ตอนนี้เราเริ่มกลับมาเข้าฟอร์มและสองใบล่าสุดของเขาก็คือเป็นการ์ดบวก Magic Attack กับ Int อย่างนี้ก็ไม่แย่ครับ พอให้อภัยได้ ไป แต่ถ้าจะดีที่สุดเนี่ยเอาการ์ดที่มันขายออกได้เซนีเยอะๆ เราจะได้ประหยัดเงินในชีวิตจริงหน่อยท่านคิงปอรวย พุท โอ้ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราน่าจะสุ่มได้ประมาณสี่ครั้งปะไม่ดิ ได้ประมาณสามครั้งนะครับสามครั้งเนี่ยขอ MVP สักใบหนึ่ง ถ้าได้ MVP สักใบหนึ่งเนี่ยสัญญาเดี๋ยวเติมรถเข็นทองให้ โอเคนะ อันนี้คือติดสินบนแบบขั้นสุดแล้วนะ ราชาคิงปอรวยจะแอบอัดคลิปผมไปเผยแพร่ต่อสาธารณชนหรือเปล่าครับเนี่ย อย่างนี้เขาเรียกหักหน้าเลยนะ ถ้าท่านทำอย่างนั้นเนี่ยมา เอาดีๆท่าน ผมติดสินบนท่านอยู่นะ เดี๋ยวผมเติมให้รถเข็นทองสวยๆเนี่ย เดี๋ยวผมเติมให้ ขอการ์ดหมายาย ขอการ์ด Dark Lord เนอะขอการ์ด Moonlight เอาไปขาย ถ้าได้ Moonlight นี่คือเราแบบตั้งเนื้อตั้งตัวทำของบวกสิบห้าได้อีกชิ้นเลยนะ Moonlight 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 หุยหูเฮ้ย หุยหูเฮ้ย ทุกคน เฮ้ย ไอ้เหี้ย Moonlight เฮ้ย ทุกคนครับ ไอใบนี้เนี่ยขายออกแน่ๆเฮ้ยอัดคลิปอยู่ปะเนี่ยอัดคลิปอยู่เอาขออนุญาตนะครับขออนุญาตแคปก่อนทุกคนไอใบเนี้ยเชื่อไหมว่าตอนที่เกมเปิดใหม่ๆอ่ะ ไอ ดี ที่สุ่มได้การ์ดใบเนี้ยขายกันเป็นหมื่นเลยนะแป๊บนึงนะครับนี่ทุกคนส่งใบอวดนอนิวก่อนเรียกได้ว่าคนนี้เป็นคนขับ ไอ ดี ผมนะครับยามที่ผมแบบไป stream เกมอื่นอะไรเงี้ยนอนิวก็จะมาช่วย war ช่วยทำนู่นทำนี่ต่างๆเอา โอ้ยาวๆเลยน้องอะไรครับเนี่ย <laughs> ทุกคนอันนี้คือการ์ดที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะสุ่มได้จากราชาปอลลิงเลยเว้ยจริงๆอันนี้ไม่ได้พูดเล่นโอกาสออกของการ์ดใบนี้ทุกคนดูการ์ดใบอื่นโอกาสออกคือ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ไหมครับทุกคนดูโอกาสการ์ดใบนี้ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ยากกว่าการ์ดใบอื่นแบบหลายสิบเท่าตัวแล้วประเด็นคือได้โอ้ my god อย่างนี้ต้องเติมแบบจัดหนักให้ท่านราชาคิงปอรวยซะแล้วอะดิน้องๆ โอเคผมมือครับทุกคนอย่าลืมกดถูกใจนะครับแล้วก็ Subscribe Channel ohbigz นะฮะโอเคมาลุยต่อเลยแล้วกันนะครับทุกคนขอไม่มากขอ Moonlight อีกใบหนึ่งแล้วกัน <laughs> ไปครับ โอ้โหทุกคนคลิปนี้นี่คือสุดยอดอะผมบอกเลย ดวงโคตรดี ดวงไม่ใช่ดีธรรมดานะมันคือโคตรเหมาะโอ้โห ออกเบบี้แต่ไม่เป็นไรครับต่อจากนี้ไปจะได้อะไรไม่สนแล้วได้รับความเสียหายจากธาตุ Natural สามลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้ก็ไม่แย่ครับไม่แย่ทั้งนั้นแหละถ้าเราสุ่มได้การ์ด Moonlight ในหนึ่งรอบของการอัดคลิปอะนะเอ้ย เปิดทิ้งเปิดขว้างอะไรจะมาก็ไม่สนแล้วนะครับ สบายสบายท่านแต่ถ้าได้การ์ด MVP ใบสุดท้ายปิดสวยๆก็จะดีถ้าได้ Moonlight นี่คือเราแบบตั้งเนื้อตั้งตัวทำของบวกสิบห้าได้อีกชิ้นเลยนะขอไม่มากขอ Moonlight อีกใบหนึ่งแล้วกัน Moonlight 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 มากเลย <laughs> ลาท้ายกันด้วยน้ำชากาแฟแล้วกันนะ
ใครเขาแดกชาน้ำแร่กันวะ โง่ชิบหาย
<laughs> โอเคครับสวยๆเลยทุกคนคือผมมามีใส่ในรองเท้าอยู่ใบหนึ่งและไอการ์ด Moonlight เนี่ยตอนนี้ก็คือได้มาขายอีกหนึ่งใบนะฮะอันนี้คือราคาฟลอร์นะครับขั้นต่ำก็คือ หนึ่งพัน ล้าน หนึ่งพัน ล้านราคาในเกมมาทุกคนถ้าเติมเงินซื้อนี่ก็คือประมาณเท่าไหร่วะ ร้อยโหโหนี่ผมน่าจะประหยัดเงินในชีวิตจริงไปได้แบบน่าจะ สองสามหมื่น บาทเลยนะทุกคนเอออันนี้ไม่ได้พูดเล่นการ์ดใบนี้ใบเดียวอะเกมมันเลือกผมว่ะทุกคนสุดยอดครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผมในการมา stream มาอัดคลิปมามีแบบ moment timing สุดวิเศษแบบนี้นะครับในการสุ่มได้การ์ด Moonlight เนอะใครจะสุ่มการ์ดอะไรก็ขอให้ทุกคนเนี่ยดวงดีๆได้การ์ดดีๆแบบพรีโอบิกละกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ยทุกคนจะเห็นรถเข็นคันนี้มันเป็นสีทองอร่ามแน่นอนนะครับก็สัญญากับท่านราชาปอลิงเอาไว้แล้วเราก็ต้องทำตามสัญญาเนอะก็เดี๋ยวจัดให้โอเคสำหรับคลิปนี้ผม ohbigz นะครับก็ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับไปเฉลิมฉลองเนอะเดี๋ยวต้องสั่งอะไรอ ร่อยๆในชีวิตจริงมากินเฉลิมฉลองซะหน่อยแล้วอะดิจับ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  <laughs> ก็ฝากร้าน Richman Shop ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สปอนเซอร์ใจดีของช่องเรานะครับ ใครจะเติมก็อย่าพลาดได้ของดีๆกันแน่นอน ไปแล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณมากครับ Peace บ๊าย บาย
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I
เอาเด็กมันตอบมาแล้วดิ อ้าวเรื่องต่านบิ๊กรวยแล้ว ที แซด ฮะ ยังอัดไม่เสร็จเลยตื่นเต้น
Take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me.